สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูพลังงานคุณสองคนจะมีวันที่วนกลับมาหากันเหมือนเดิมอีกไหมนะ พลังงานของคุณสองคนจะมีวันที่จะวนกลับมาหากันอีกไหม เรามาดูกันนะ พลังงานคุณสองคน พลังงานคุณสองคนจะมีวันที่จะวนกลับมาหา กันเหมือนเดิมอีกไหม วันนี้ให้พลังงาน ของคุณทั้งสองคน มาช่วยบอกทีว่าคุณสองคนมีพลังงาน วนกลับมาหากันอีก นี้จะขอแบ่งไพ่เป็นสองกองนะทุกคน ว่าคุณสองคนจะมีวันมาวนหากันอีกไหม ขอแบ่งไพ่เป็นสองกองนะ นี่คือของคุณ นี่คือของคนคนนั้นนะ ของคุณกองที่หนึ่งนะ ของเขาคนนั้นกองที่สองนะ เรามาดูกองของคุณก่อนนะว่าคุณ ยังอยากมีความสัมพันธ์วนกลับมากันอีกไหมกับเขาคนนั้นนะ เรามาดูกันนะ นี่กองที่หนึ่งของคุณนะ คุณมีความ ที่จะวนกลับมา มีความ เจอกันอีกไหม คุณคิดว่าเขา เป็นคนที่ เก่งมีความสามารถเป็นคนมีอีโก้ เขาคนนั้นอีโก้สูงมากมีโลกส่วนตัวสูง มีความสามารถหลายด้านเป็นคนเก่งอีโก้สูงมาก เขาคนนั้นของคุณนะอีโก้สูงมากจริงๆเห็นไหมมีคนใจร้อนด้วย เป็นคนใจร้อนวู่วามจังเลยคนของคุณที่คุณ จะมีประเด็นต่อกันคุณที่จะมีพลังงานต่อกันนะ Lover ครั้งหนึ่ง มีความรักต่อกัน ดูสิ คุณยังเฉยเมยคุณยังไม่ แยแสอะไรก็เลยนะคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองมาสิ เรามาดูด้วยของเขาคนนั้นดูสิ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ เรามาดูซิเขาคนนั้นเป็นยังไงเขาคนนั้นก็มีความอยากจะวนหาคุณไหม เขามีความคิด เขามีความคิดถึงความรัก The Lover ยังมีความคิดความถึงความรักของเขา ที่เคยมีต่อคุณนะ เขายังมีความนึกถึงความรักที่เคยมีต่อคุณ เห็นไหม เขาต้องการมาสร้างครอบครัวกับคุณ10ถ้วย ความคิด ความห่วงหา ความอาทร ความรักที่เขามีต่อคุณยังไม่หายไปไหนเลยนะ เขาคนนั้นน่ะ เขาเคยเดินหันหลังให้คุณไปก็จริงนะ แต่บางทีบางครั้งเขายังคิดถึงคุณ3ถ้วย ความคิดของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ เขายังคิดถึง เขายังอยากจะมาหา อยากจะมาพูดคุยกับคุณ เนี่ย2ถ้วย เขายังมีความรักต่อคุณอย่างแน่นอนนะทุกคน เขาไม่เคยลืมคุณ เขาจะวนกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะขอไพ่ขยับมัน ไพ่ของเขาดีมากๆนะ ไพ่ของเขาเป็นไพ่ที่มีความรัก The Lover เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณนะ เขาเคยหันหลังให้คุณไปก็จริงนะ แต่เขาอยากจะกลับวนมาหาคุณ เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณ3ถ้วยกับ2ถ้วยนี่สุดยอด แล้วเขาต้องการหาความรักมาหาความรักกับคุณอย่างแน่นอนนะ เขาจะวนมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ ถึงคุณจะอยู่กับตัวเองได้แล้วก็ตาม แต่เขาอยากจะวนกลับหาคุณอย่างแน่นอนนะทุกคน เขาเป็นคนที่ยังรักคุณนะ เขายังรักคุณมากเลยนะ ของเขาไพ่ดีมากเลย เป็นความรักที่มีต่อคุณอย่างมากมายก่ายกองนะเนี่ย เขารักคุณมากนะ ไพ่ของเขาคนนั้น The Lover สร้างครอบครัวอย่างปึกแผ่นอย่างสมบูรณ์ เขาจะเดินทางหาคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณอย่างแน่นอน เห็นไหม เขาต้องการความรักจากคุณ2ถ้วย เขาต้องการความรักจากคุณอย่างแน่นอนนะทุกคน เขารักคุณนะ เขาอยากจะวนกลับมาคุณอีกนะ กรกฎพิจิกมีน เขาต้องการวนกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะทุกคน สวัสดีครับ